เปิดภาพสองนางเอกดังถูกขุดภาพเหยียบลาวามอสดราม่าร้อนแรงเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์หรือหมอพรทิพย์สมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวได้ถูกชายคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นเจ้าของร้านไล่ออกจากร้านอาหารที่ประเทศไอซ์แลนด์แถมยังมีประเด็นดราม่าตามมาอีกเมื่อหมอพรทิพย์ได้มีการโพสต์ภาพนอนทับทุ่งลาวามอสผ่านโซเชียลส่วนตัวนั้นจึงทำให้ถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเนื่องจากลาวามอสเป็นพืชที่อนุรักษ์ไม่ควรที่จะเหยียบแถมยังมีหลักฐานป้ายเตือนตั้งอยู่บริเวณนั้นช่วยยืนยันด้วยทำให้หมอพรทิพย์ต้องลบภาพดังกล่าวทิ้งทันทีพร้อมกับน้อมรับผิดกับการกระทำที่เกิดขึ้นล่าสุดในโลกออนไลน์ก็ได้เปิดประเด็นถกเถียงขึ้นอีกแล้วหลังมีการขุดเซตภาพนางเอกดังเบลล่ารานีกับพรีมรมิดาเมื่อครั้งชวนกันไปท่องเที่ยวไอซ์แลนด์ซึ่งทั้งคู่ได้ถ่ายรูปเล่นทั้งนั่งและเหยียบบนลาวามอสเหมือนกับกรณีของหมอพรทิพย์เป๊ะเลยเลยมีการตั้งข้อสงสัยว่าทำไมจึงไม่ถูกทัวร์ลงบ้างงานนี้ชาวเน็ตต่างคอมเมนต์โต้แย้งแทนเบลล่าและพรีมอ้างทั้งคู่ไปเที่ยวไอซ์แลนด์เมื่อปี สองพันสิบหก แต่ป้ายเตือนเพิ่งติดประกาศเริ่มเมื่อปี สองพันสิบแปด เป็นการยืนยันว่าสองนางเอกไม่ผิดอย่างแน่นอนแถมที่ผ่านมายังปรากฏภาพนักท่องเที่ยวไปยืนถ่ายแบบและถ่ายพรีเวดดิ้งกันเป็นจำนวนมากอีกด้วย